มาผมไม่ได้อัดคลิป Arknights มานานแค่ไหนแล้ว จริงๆจริงๆอัดนะ อีเวนต์โดที rerun อ่ะผมอัดเพียงแต่ว่าอันนั้นอ่ะเล่นจนจบแบบยังไม่ทันได้ challenge อะไรเลย ตีไลน์แหละผมก็ยิงไอ้นั่นจบหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ตัดลง วันนี้ตู้ที่หลายๆ คนน่าจะอยากกด หรือไม่ก็อยากข้าม ถัดไปของเราเป็นอะไรนะ เป็นชูใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ชู ตู้ถัดอันนี้ไปอะไรเวอร์ตูซ่าเออเวอร์ตูซ่าโอชูมันไกลมากเลย มันน่าจะอีกนานเวอร์ตูซ่าก่อน เดี๋ยวผมกดกาชาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมยังไม่เล่นนะ ผมจะไป เล่น TFT กับเพื่อนก่อน ช่วงนี้ติด TFT นะแล้ววันพรุ่งนี้ผมค่อยมานั่งเล่นออก stream ไป ลุยเลย เออ ลืมดู5ดาวตู้นี้เป็นอะไรนะ ผม skip เลย ถ้าเป็น5ดาว ไม่ใช่ ออสตาเนี่ย ใช่ปะ ตรง rate ปะตรง rate อยู่ เราจะเอาโอ้อัลมอนโอเค เป็นอัลมอนกับเจสสิก้า เราจะจัดไป ทั้งคู่เลย กระเป๋าสองมึงก็เอากูแล้วเหรอ แค่ไม่มีการันตีมก็เอากูแล้ว ง่ายๆหน่อยเจสซี่ ขอร้องนะ เราก็อยู่กันมานาน โอเค ยัง5ดาวอยู่30โล เฮ้ย ออก3ใบอย่างเงี้ย5ดาว มันต้องมีอัลมอนด์ในนั้น
こんちは、ドク
ดูนะ ไม่ใช่เปล่า ฮะ ใช่เหรอ โอ้โห เจสซี่ ที่ไม่ได้รวยเหมือนน้อง ขอร้องละ50โล โอเค50 50ได้ชัวร์ ใบที่2แล้วก็อีก2ใบท้ายคืออัลมอนด์
Hello! I've never been in such a big mobile facility before. I'm so excited. Mary of the
ดูนะ6ดาวเจสซี่
I'm not here representing Maylander or Rhine Lab. I'm here because I, Ho'olheyak,
หาแมวทำไมกูได้งูวะ
want some further contact with Rhodes Island.
อ่ะอีก2ตัวหลัง แต่อย่างไรก็เป็น double อัลมอนด์ ไปต่อ อย่าเล่นตัวขอร้อง โอ้โห เนี่ย ทุ่มเทว่ะ60โลละ70โอ้โห เฮ้ย เจสซี่เอาถึง100เหรอ150ป่ะ โอ้โหเอามอน3ใบละ โอ้ เอาว่ะ หมดตูดให้เจสซี่ปะเนี่ยโอ้สีฟ้าอีกละ แสงสีฟ้า ด็อกเตอร์ไม่ชอบแสงสีฟ้า เฮ้ย เอาจริงที แล้ว นี่ไม่ใช่ด้วย100 100 โลละ110 โล110 โล6ดาว ใบแรกเจสซี่ เจสสิก้า
It's been a while since we last met, Doctor.
โอ้
I'm glad there's still something I can do for you.
ขอบคุณ ยังเหลือ 200 โลไว้กดเวอร์ ตูซ่าอยู่
That's right. I have changed a lot.
โอ้ my god เหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออย่างน้อยยังเหลือเป็นแสน โอ้รักคนนี้เขาต้องทุ่มว่ะ ไปขาย ก่อน ไหน มีมันกดแลกไม่ได้ด้วยเนี่ยเพราะว่าอันนี้ ผมเอาไปแลกฟาทูธมาผมไม่มีฟาทูธบอกก่อน เออชอบผมซื้อ skin ฟาทูธมาแต่ไม่มีตัว จุดๆนั้นอะประมาณนี้แหละ มาผมเอาอันนี้ไปตัดพรุ่งนี้ผมมา เล่น Arknights ผมจะงด TFT นะ โอ้ไม่ไหว จากที่เธอต้องทุ่มเทเจสซี่ แมวเขารวยต้องเปย์หน่อย เงินก็มีเยอะแล้วยังต้องให้เราเปย์อีกโถ่